เอาเร็วจ้าเอาเร็ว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 เอายก ยกเร็วจ้า
มาวินเอา
เอายกยกเร็ว เอายกเร็ว
เหยียดแหม เอามาวินยกมาวินเอา มาวินเอา
เอาเร็วจ้าเอาจ้าเอาเร็ว เอาลูกเอาเฉยเอาไว้จ้าไอ้ไอ้นี่จ้ายกยกเอา เอา
มาวินเอา
เอาเร็วยกเร็วยกเร็วนี่จ้ายกเร็ว ยกเร็วเอากาสั่งเร็วยกยกเร็วยกเร็วเอาน้อง
มาวินเอา
เอาน้องใช้มันยกเร็ว
มาวินเอา
เอายกยกยกจ้ายกเร็ว ปั๊บ เอา
มาวินเอา มาวินนี่นี่ยกเร็วยก
เอายก
มาวินยกเอา
ยกจ้ายกเร็วยกยก
เร็ว เหยียดแม่กูเขี่ยไกลไม่ได้กันที่ของกูเออนั่นมันอะไร
เอายกเร็วยก
มาวินเอา
เดี๋ยวจ้ายกเร็วเอา เอา จ้ายกเร็วยก
เอา
ลูกเฉียนจ้ามึงลูกเฉียนมึงเร็วลูกเฉียนมึงเร็วเอาเร็วเอา
มาวินเอา
จ้ายกเร็วจ้ายกเร็ว
มาวินเอา
เอาจ้าเอา
เอามาวินเอา
นี่เอาเร็วเอากาสั่งเร็วจ้ายกเร็วยกยก
มาวินเอา มาวิน
หนองสั่งนะแต่หนองไม่สั่งมันไม่ยกเอาเร็ว เอา เอาจ้าเร็ว
เอาเร็วยก
จ้าเร็ว
มาวินยก
ไม่กูตายก่อนเชียนี่ นู่นนู่น นู่นเชีย
มาวินเอา
เร็วเร็วเร็วน้องชายนินจ้าแล้วเร็วน้องชายนินจ้าเร็วเร็ว
มาวินเร็ว
เร็วชายนินจ้าแล้วเร็ว